ไก่
ชี้ด้วยค่ะ
โอไข่หัวละ
ขับมอเตอร์ช่วยวิชัยเสียว
หัว ขาละ
กลัวว่าตัวเองจะบิดอยู่กำแพง
ไฟข้านะก็คนคือคาน
ช้าช้า ช้าช้า
ทาไม่หนี
คอคน
โอคน
พยายามใหม่เป็นครั้งที่สาม
คือคาน
เหมือนเดิมครับ
ข้าข้าผาโนนูไก่ก้าตาทาดีพระที
สตาร์ทไม่ติด ต้องมีคนช่วย
เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งจี้ล่ะ
จีรันทาไม่หนี
เอาเกตดูนี่
โทราตี
ชอชิง
ฉีจีดัน
เกมงานนี้
ทาไม่หนีโทรา
จึงทำให้ทราบว่าการขับ
เดี๋ยวรอดูมือแม่ด้วย
ตี โทราตี
แต่สุดท้ายก็เดินทางไปพบผู้ป่วยได้สำเร็จ
จูตูกัน โรดิโทพา
นำสิ่งของจำเป็นสำหรับผู้ป่วยไปมอบให้
โรชาลาทัวลำ
ดอชฎาสวมพันธ์
อาพัวลาผัวพัน
ขากลับพบคุณโสพล วีรานุวัฒน์นำคณะพาชมถนนสวยที่ปลูกต้นทองใบกว่า
อะไร
ห้าพัน ต้นกำลังออกดอกสีเหลืองบานสะพรั่ง
ตอประตัก
ริมทางรถไฟไปถึงสมโภชธนบุรี
หูหัน
ถอฐาน
ขอขาพ่อพลอน
ถอฐานเข้ามาลอง
ใช่
อ่ะอันนี้
ก็ก็
หวาดเสียวหน่อยแต่จบแบบ happy ending ไม่รู้จังหวัดสิงห์บุรี
อืม คนหน้าขาว
จังหวัดสิงห์บุรี
เอาข้าวโลล่อน
จัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดสินค้าและอาหารฮาลาล
โมเมไม่มอนตอเตตอตรีมอนตอตาลา
ที่มัสยิดยานิสมุสลิมะ ภายในงานมีร้านค้า
เดี๋ยวสิ
คุณ
อาหารฮาลาลมาขายมากมาย
เดี๋ยวสิทีละตัวสิลูก
ตอตาลาคุณตอนอืม
ไฮไลท์ของงานวันนี้คือการแข่งขันทำผัด
ถอ
ขอขุนต้นนิมนต์
กะเพราเนื้อบนเวที ชิงเงินรางวัล
เฮ้ย
ตอตาลา
การแข่งขันทำกะเพรา
โน
คุณ
ที่รสชาตินั้น
เออตอเตาหลังตุง ทอถุง
ไม่มีลีลา
หาขุนแบนคน
แต่บางทีมติดลีลาการทำอาหารแบบเดิมๆ
อ่าแบกขน
พระหันออกคน
คือออกลีลาการผัดไปด้วยโดยไม่ได้ตั้งใจ
อืม
อย่างทีมนี้มีลีลา
ออกคน
นะ
โชว์ตะหลิว
ดูที่โดน
ทอทง
ออกคนดูนี่นอน
ทีมนี้ผัดอย่างเงียบๆตะลึง
ทอทงคนนิยม
ออกคนคนนี่นอน
ส่วนทีมนี้ผัดกะเพราแนวแห้งๆ
นอนหนูขาพายเอาไม้ขาขมปอปากากลมผอพึ่งคำดำเอาผาโค
โฆษกบอกว่าเหมือนคั่วกลิ้งน่าทานมาก และทีมนี้เป็น
เดี๋ยวสิ ทีละตัวสิลูก
คาน เอาพันตาตั้น
จะมองไม่เห็นเนื้อเลยครับ
ฝอฝา
ขอผาตาตั้น
ฝอฝาทนทาน
หลังผัดเสร็จจัดจานสวยงาม
ขอผาโคตคาน
ให้กรรมการสามท่านชิม ท่านผู้ว่าชิมด้วย ท่านผู้ว่าใส่ใจสุขภาพ
พอพาน
ถามว่า ท่านไม่ใส่น้ำตาลเลยใช่ไหม
เอาพาวาตั้น
ฟอฟัน
เอาพันอาจที่โดน
ฟอฟันสะอาดจัง
ผลการแข่งขัน ร้านครัวกะเพราหอม
เอาพันตาอาจารย์
ที่นำใบกะเพรามาใส่เป็นภาชนะครับได้แชมป์ไปครอง
จ้า
เจ้าของร้านครัวกะเพราหอมบอกว่าผัดกะเพราของแท้
พอสำเภา
ตามใบ
ต้องไม่ใส่ผักอย่างอื่นเลยนอกจากใบกะเพราเท่านั้น
มอม้าคือคัดเราดาเชื่อเราเราเรือขับไปเราที่ใจยา
รสชาติต้องมีความเผ็ดร้อนใครไม่ทานเผ็ดที่ร้านสามารถสั่งลดพริกได้
ว่าแหวโรลาเราเธอดาเพื่อพลอ
หรือไม่ใส่พริกเลยก็ได้ เรียกว่าผัดกะเพราหลอด
อืม สอศาลา
เอาสาราพ่อพลอ
สอศาลาเงียบเหงา
เออเสียง
พูดก่อนสอศาลาเงียบเหงา
ผัดกะเพราฝีมือดังได้ก็ตั้งชื่อว่าผัดกะเพราใจสอบต้องรสของแท้ไปกิน
เออเสียเดียหนาว
ศิลปินที่วาดภาพสีน้ำมันอยู่นี้
สอบอฤษีหนวดยาว
ไม่ได้มีอาชีพหลักเป็นศิลปินนะครับ
เออเสียหนูหนาว
แต่เป็นคนขับรถส่งน้ำ ชื่อหลิวลู่จิง
สอเสือ
อยู่ที่มณฑลเหอหนาน
คอบอลอน
รูปภาพทีมนี้เ
สอเสือ
พอเสือ
ป็นฝีมือของเขาทั้งนั้น
ดาวคะนอง
เราเสือลาพะฮอน
หลิวชอบวาดรูปตั้งแต่เด็ก และฝันว่าโตขึ้นอยากจะเป็นจิตรกร
ดาวคะนอง
ลาพะนอน
วาดรูป แต่ด้วยฐานะทางครอบครัวที่ยากจน
ก็
หอ
เขาต้องออกจากโรงเรียนหลังโรงเรียนจบชั้นประถมปลาย
หอหีบใส่ผ้า หอหีบใส่ผ้า
อยู่มาวันหนึ่งเมื่อยี่สิบ
รอ
หนู
ปีก่อน
จุ
หนูตาผ้าพะหลอ
เขาได้สร้างหนังสือกำเนิดเกิดขึ้น โดยหนังสือภาพวาดขึ้นมาดู
หนูหนูตาผ้าพะหลอละอันนี้นอนหุ่นตาโต
จึงได้จุดประกายให้เขากลับมาวาดรูปอีกครั้งหนึ่ง โดยเริ่มวาดภาพในที่โรงงาน
อ่ะเก่งมาก
เราหนูขอดูหน่อย
เมื่อโรงงานชื่นชมว่าเขามีพรสวรรค์